โอ้ขอบคุณมากนะครับไม่ทราบใครเอาถุงขนมมาวางไว้นะ ปกติสภาเราไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะมีถุงขนมมาอยู่อย่างนี้แค่เห็นถุงขนมนี่ อยู่ในสภานี่มันก็มีความสุขแล้ว นะเพราะเราเคยเห็นว่ามันมีถุงขนมที่อื่นแล้ว มันชื่นใจอะนะมันมีถุงขนมมันชื่นใจจริงปกติถุงขนมเนี่ยเราจะไม่มาเปิดให้คนอื่นเขารู้เขาเห็น นะเพราะมันเคยมีเรื่องมาแล้วคนเปิดถุงขนมแล้วมีปัญหาเอาว่าพวกเราก็เป็นสภาทอล์กแล้วกันเองเราก็ดูนิดนึงนะครับ นะ อ้าว นี่มันขนมจริงๆเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะถุงขนมมันมามีขนมอย่างนี้อยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ครับ แล้ว นี่เป็นขนมมาจากเชียงใหม่ด้วย อ้าว ท่านทำอย่างนี้ได้ยังไงครับท่านสมภาค ท่านไม่รู้ธรรมเนียมใช่ไหมว่าถุงขนมเนี่ย มันต้องไม่มีขนม
ผมหยิบถุงมาผิด ปกติแล้วเนี่ยถุงหนึ่ง1 ล้าน แหมถุงหนึ่งแหม1 ล้าน ทั้งสองถุงเนี่ย2
นี่
ล้าน
2 ล้านนี่มันเท่ากับ20 แสนใช่ไหมครับ
บัจใจครับ ซื้อมาร้านแรกนั้นร้านวนัทนันครับ
มันน่าหงุดหงิดมากเลยครับ คิดว่า2 ล้านเนี่ยมันเป็นล้านเงิน นี่มันร้านค้าเหรอครับ
ร้านค้าครับ
ถ้าไม่ใช่ขนมจริงเนี่ยผมจะผลักดันให้เป็นรัฐมนตรีเทียมต่อนะ
ไอ้2 ล้านนั่นอะเตรียมไว้ให้ท่านประธานแล้ว แต่หยิบผิด
งั้นคงไม่วางให้มันเกะกะสายตานะครับ
อย่าพึ่งครับท่านประธานครับ ท่านประธานชูขนมใหม่ครับ ขนมนี่ฮ้องว่าขนมข้าวแตน ข้าวแตนปึกแผ่นเป็นแก่นกลม
นี่มันข้าวกี่ปีครับที่เอามาทำเนี่ยข้าวกี่ปี
ข้าวแตน10 ทศวรรษครับผม100 กว่าปี ข้าวแตนบอกอยู่แล้วการประชุมสภาจะได้ราบรื่นเวลาผมยกมือท่านประธานจะได้เรียกผมขึ้นได้ง่าย
แล้วแตงโมฉีดยาหรือเปล่าฉีดยาไหม
แตงโมเนี่ยลมควันมาแหละ
คราวหน้าถ้าเป็นขนมจริงไม่ต้องเอามานะครับ
โถท่านประธานครับด้วยหัวใจของคนล้านนา มองว่านี่ครับสื่อความหมายข้าวแตน เหมือนลังแตนครับ เขาทำไอ้อย่างกับมาประชุมกันเยอะกันแยะนะครับ
ครับครับ
และที่สำคัญครับมันเป็นแก่นกลม กลมเกลียวเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันในสภาท่านประธานในยะของผมเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมทำไอ้อย่างก็ต้องมีหลักคิดหลักวินิจฉัยหลักที่สามารถบอกคนทั่วไปได้ประชาชนคนไทยจะได้ชื่นชมนิยมยกย่อง
ครับ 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 อ้าว อ้าว มันยาวแล้วครับยาวแล้วครับยาวแล้วครับเดี๋ยวท่านให้ท่านสมชายบ้างครับท่านสมชายครับ
กับท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดกรณีเรื่องถุงขนมที่โวยวายกันอยู่นี้ ก็ถูกแล้วที่ท่านสมภาคได้หยิบขนมจริงๆมาให้เพราะว่า เราสภาทอล์กเราเป็นสภาที่ทรงเกียรติ จะไปทำเหมือนที่อื่นถุงขนมแต่ว่าเอาเงินไป2 ล้านน่ะไม่ได้ เราจะมาให้สินบนประธานสภาทอล์กไม่ได้เพราะการให้สินบนเป็นเรื่องไม่ดี
ดี
ดีเหรอครับ ทำแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติประธานเอาเงินจริงๆมาให้เนี่ยประธานไม่รับ
รับ
สภาแห่งนี้เราอยู่มาได้เพราะความเป็นศักดิ์ศรี แล้วฐานะเนี่ยไม่ได้ลำบากประธานไม่ได้จน
จน
หมดคำสิเว้าครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
เมื่อหมดคำ
ขออนุญาต ได้นำขนมเมื่อท่านประธานดีใจ
ยังไม่จบอีกเลยครับ
บัดจบครับเพราะว่าถุงขนมสองแกนนี้จะได้ขอสปอนเซอร์ต่อไปครับ
เป็นขนมจากที่ไหนนะครับ
จากร้านวนัทนันและโอ้กระจูจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ร้านดัง
เป็น ร้านดังเดี๋ยวผมจะได้นำไปบอกเขาว่าสภาทอล์คของเรานั้นนะครับท่านประธานยังจนอยู่นะครับอย่าลืมตัดคลิปนี้ยาวด้วยนะครับเพื่อจะโอ้กระจูจะได้เข้า
ก็ท่านสมาชิกครับ สภาทอล์คเราจะพูดถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับมีพรรคฝ่ายค้านนะครับได้ เสนอความคิดเห็นมานะครับว่า เรื่องที่ เกี่ยวข้องกับคนแต่เกี่ยวพันกับสัตว์ ก็ทำให้คนมีปัญหาได้นะแล้วก็คนที่รักสัตว์นะก็มีความสุขกับสัตว์แต่บางครั้งก็มีความทุกข์ผสมปนเปกันไป แล้วทำยังไงให้ เลี้ยงสัตว์แล้วไม่มีปัญหาให้มีแต่ความสุขมากๆจะทำอย่างไรนะครับทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลจะได้ช่วยกันอภิปรายในวันนี้นะครับโดยเริ่มต้นนะก็จะเป็นข้อเสนอจากทางฝ่ายรัฐบาลก่อนท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนมปีเจริญครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมพนมปีเจริญจากพรรครัฐบาลท่านประธานคือเรื่องนี้เราต้องคุยกันอย่างจริงจังเพราะบางทีเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก และมูลค่าทางการตลาดสูงมากครับแบบที่เราคิดไม่ถึง สังเกตง่ายๆผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกทั้งหลายเนี่ยลองไปที่ pet shop เอาแค่ pet shop นะครับในร้านที่ขาย สรรพสิ่งทั้งหลายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเยอะมากเอาเฉพาะอาหารหมาเนี่ยท่านประธานโอ้โหไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยยี่ห้อ แข่งขันกันทำสรรพคุณและคุณภาพออกมาแข่งขันกันในราคาที่แตกต่างกันมูลค่าทางการตลาดมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องที่อะไรกันทำไมต้องยอมเป็นทาสแมวทาสหมาทาสนกทาสกระรอกอย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เป็นทาสมันนะครับจริงๆเนี่ยเรารักเขา ท่านประธานขนาดเพลงยังมีเพลงทาสเทวีทาสรักคู่ทาส ฟังดูเหมือนกับโอ้โหเรานี่ยอมทุกอย่างแต่จริงไม่ใช่ครับที่เรายอมขนาดนั้นเพราะเรารักเขา เนี่ยอย่างสุนัขที่พามาเนี่ยท่านประธานดูดิ น่ารักจะตายต้องอุ้มตลอดไม่อุ้มมีงอแงนะฮะ บางคนบอกเลี้ยงลูกแล้วงอแงโอ้บางทีเลี้ยงหมางอแงกว่า
ท่านกำลังพูดถึงเจ้าของสุนัขหรือตัวสุนัขครับ
ทั้งคู่นะครับมีความน่ารักทั้งคู่ครับ
ถ้าพูดถึงแล้วผมขอโอกาสแนะนำจะให้แนะนำสุนัขหรือแนะนำเจ้าของดีครับ
เดี๋ยวให้สุนัขแนะนำตัวมันเองก็ได้ครับ
ถ้างั้นเชิญสุนัขแนะนำเจ้าของด้วยนะครับ
ค่ะกับเรียนท่านประธานที่เคารพแล้วก็สมาชิกสภาทอล์คผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมาในฐานะของทาสหมาค่ะ
ต้องเป็นยังไงครับทาสหมาเนี่ย
ทุกวันนี้ก็คือต้องแบบว่าเลี้ยงอย่างลูกเลยนะคะเหมือนลูกคนหนึ่งเลยเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงนะคะ
โอ้เลี้ยงเหมือนลูกเลยเหรอครับ
ใช่ เลี้ยงเหมือนลูกเลยก็คือกินนอนอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
แล้วต้องไว้ผมทรงเดียวกันด้วยเหรอครับ
เราแต่งตัวให้เขาแบบไฮแฟชั่นขนาดนี้เราก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมค่ะกับการที่เราจะอุ้มเขาไปไหนมาไหนอย่างนี้ค่ะเพื่อเป็นการให้เกียรติน้องหมาของเราด้วยค่ะ
อ๋อแล้วน้องหมาเขาภูมิใจในตัวเราไหมครับ
ภูมิใจไหมลูก
ดูว่าแม่เป็นคนสูงส่งเป็นไฮแฟชั่นมากเลยนะครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะคนที่สูงส่ง high fashion คือลูกสาวของดิฉันค่ะ นี่ค่ะ high fashion ไม่ใช่ดิฉันแน่นอนดิฉันเป็นแค่แบบคนเดินดินธรรมดาค่ะ ใช่อย่างที่บอกค่ะแต่งตัวให้เกียรติลูกสาวเรานิดนึงค่ะเพราะว่าน้อง high fashion ขนาดนี้ท่านประธานดูไม่ออกเหรอคะ
แยกยากมากว่าใครจะไฮโซกว่ากันนะ
ก็ต้องควบคู่กันไปนะคะค่ะแล้วที่ดิฉันมาในวันนี้ก็คือดิฉันก็อยากจะมาฟังฝ่ายรัฐบาลนะคะว่าจะมีนโยบายดีๆยังไงในการดูแลน้องหมาแล้วก็
ฮะ
อยากจะฝากความหวังนโยบายดีๆสำหรับทาสอย่างพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
สงกรานต์นี่ใส่หลายดอกนี่ไม่รู้ไหนดอกหมาไหนดอกคนท่านประธาน แต่งตัวเหมือนกันเลยท่านประธาน